ก็คือเพิ่นบ่ได้ตอนเพิ่นว่าบ่ได้ถ่ายไหมเขาก็มาบอกมากล่าว
โอเค กับตาชาญนะครับผม
มาบอกมากล่าว
กล่าวเนาะ
เจ้าที่
เจ้าที่เจ้าทาง
เปลี่ยนจากกัน
ผู้ใดสิมาเห็นพิธีการมาทำกิจการใดๆในพื้นที่แห่งนี้ก็ต้องบอกกล่าวเจ้าที่เจ้าทางก่อนนะครับเนาะ จ่าเอ็มก็จะมาถ่ายคลิปนี้จ่าเอ็มก็ต้องจุดธูปบอกกล่าวเจ้าที่เจ้าทางพระแม่ธรณีให้เรียบร้อย
ครับผม ครับผม
นะครับผมนะ
เราต้อง
ทุกสิ่งทุก
ทำตาม
ที่นะครับ
ธรรมเนียมเนาะ
ที่ไม่เห็นก็อย่าลบหลู่ครับผม
ครับผม
นะครับมันอาจจะมีพลังงานอะไรบ้าง
ต้องจุดใส่
นูไฟแช็กนู
กำลังมาสวยเลยเมื่อกี้
เรื่องร้ายๆก็ให้กลายเป็นดีเบิดให้ผ่านพ้นไปเบิด อย่าให้มัน ของมันค่ามันยังก็ให้มันรู้มันลวงไป
สาธุสาธุสาธุ
ให้มีแต่โชคแต่ลาภเข้ามา
ไม่ยังมาคือจุดอีก
จุดอธิษฐานโลด
ผู้ใดลงมาตา ใครลงทางมา
บ่นี่ มาคือ
เอ้าเจ้าถิ่น
กันแต่สน
เจ้าถิ่นเจ้าถิ่น
กับโกโก้เลย
เห็นกันหลายมือหรือเปล่า
ด้วยนะครับผมครับ
มือแรกบ่
บอกกับเมื่อวานกับมา
โอ้ยเจ้าถิ่น
เจ้าถิ่น
ถิ่นเนี่ยมาเช็คเนี่ยมันเลียลุงพันธุ์นะ
เรียลุงพันธุ์โอ้โหถึงกับถอยหลังเลย
เอาอย่างมาส่งเลยนะ อ่านวัสดุก่อสร้างให้หน่อย
เปียกแน่แล้ว
ฟ้าเปิดนะครับ ฟ้าเปิด โอ้ ขนลุกขนลุกขนลุก เมื่อกี้มืดมืดนะครับ แดดออกมาเลยนะครับ
เกิดอะไรขึ้นครับจ่าเอ็ม
หลังจากทำพิธีไหว้เจ้าที่เจ้าทางเสร็จ
ครับผม
แดดออกมาเลย ฟ้าเปิดเลยครับ
เมื่อกี้ครึ้ม
คือ
แดดออกมาเลย
โอ้
เมื่อกี้นี่คือไม่มีแดดเนาะขนลุกเลย
ขนลุกขนลุก
วันนี้ก็
จ่าเอ็มขนลุกเลยทุกท่าน
สงสัยคอยสิได้ไปเอาเสื้อแขนยาวมาใส่
เมื่อกี้คือไม่มีแดดเลยนะ
เขาอยากหยุดเบิ้ง
อ๋อเขาเห็นคนหลายเนาะ
พอทำพิธีอะไรเสร็จปุ๊บ
ขอให้เป็นเรื่องดีๆเนาะเข้ามานะครับ
เทวดาฟ้าดินเนาะเปิดทางเปิดทางให้
เมื่อกี้มันปิดประตู
คนป้าแตนเนาะ
มันทั้งวันเลยนะเมื่อวานมันไม่มีแดดเลยนะ ตั้งแต่เมื่อวานนั่นเนี่ย
โอ้แดดพี่น้อง
เออ
หลังจากไหว้เสร็จนะครับแดด
ไหว้เสร็จแดดออกมาเลย
แดดออกนะครับ
ไม่คาดคิดเลยนะครับ เพราะว่าก้อนเมฆยังเต็มเลยเนี่ย
โอ้แดดแรงมากเลยนะครับไหว้เมื่อกี้นี่ครึ้มมาก
โอ้โห
พอไหว้เสร็จนะครับผมฟ้าเปิดนะครับแดด
ฟ้าเปิด เบิกเนตร เอาไทยบ้านกับมาแล้วบัดนี้
เอาไปใส่ซาฝรั่ง
ไปฮอนแดดแล้ว
จะฮอนแดดแล้วบ่
ไปฮอนแดดแล้ว
แล้วนะครับโอ้โหแดดออกครับ นะแดดออกเปรี้ยงเลย
ไม่เชื่อก็ต้องเชื่อนะครับผมโปรดใช้วิจารณญาณเนาะ เรื่องพวกนี้นะครับ เรามองไม่เห็น ผมว่าเดี๋ยวสักพักก็แดดก็จะหายไป มาเบิ่งถุงทอง เอาหมอบ
มันเย็น อากาศร้อนหาที่เย็น
เนี่ย
นี่ละ
เจ้าที่บ่ เออเจ้าที่เจ้าทาง
ฝ่ายเจ้าที่เจ้า
เจ้าที่ทางเนาะ
อยู่แถวนี้
มาบอกมากล่าวเพิ่นเนาะ
ก็มันจะเป็นมองเป็นบ่อนอาจจะมาตั้ง ศาลพระภูมิหรือว่าศาลเจ้าที่เจ้าทางแถวนี้ ว่าตามประเพณีของคนไทยแต่มีที่มีทางหมองไหนเขาเจ้าก็จะมาตั้งศาล เจ้าที่เจ้าทางไว้ ก็แบบทำเลเบิ่งจากทำเลแล้วก็รู้สึกว่าก็นี่ละ ต้นประดูนี่ละต้นประดูใหญ่
หยุดแค่จาวาสนาบ่ได้ติดดาวเท้า
ขัดมันอยู่
หุ้มขัดมัน ปืน38ที่สนิมบ่ได้ใช้งาน
ที่ได้ นำมา
จะประกอบเขาหลอก
ได้มาบอกกล่าวถวาย
ไอ้ป้า
ฮอน อ๋อบอกกล่าวเจ้าที่เจ้าทางนะครับ อยู่ดีมีแฮงนะครับ PFC ก็คอมเมนต์เข้ามา ยินดีนะครับกับลุงป้าเนาะวันนี้ก็ยังเป็นทางการละ
ผลิตเองบ่โรงงานนี่
ขี้เบ้าเขาเอิ้นขี้เบ้าด้วย อ๋อเดี๋ยวเขาในเมืองเนี่ยสูบต้วนๆเนี่ยนะ
มันก็สูบนี่
บางหันเด้ลงตอนมาถึงบางหันเกือบ
หัวกับ10 กว่านาทีแล้ว
โอ้ทุกๆ10 นาที
แม่
โอ้แก้ว
เพื่อกับเพิ่งนาที
ก็ที่บอกนาทีต่อนาทีด้วย
ฝ่ายเจ้าที่เจ้าทาง
โอ้เป็นนาทีมันก็ยังเร็วนาทีต่อนาที แล้วก็ FC เนาะ
โอ้มันได้รองเท้าลุยมันลุยเลยอ่ะ อ่างหมูแท้
ประมาณนั้นเขาเกี่ยวคอเลย จับเจงเกิลลงนายเป็นไหนหนอ
ตีลังกาเนี่ยตีลังกาโซ่นะ มันเป็นของไส้ไก่ป่ะเนี่ย ของใส่ไก่ได้นะ
เนี่ย ว่ามุสวะจะถือมาให้อยู่เว้ยเห็นผ่านอยู่
อันไหน
รองเท้าป่ะ
ท่านเด็ด
อ๋อ เฮ็ดมาบ่เด้อมาบ่ ไปตกใส่หนู
เพิ่ง
ห่วยมีห่วย
ส่วนรับประทานนี่เด้
น้ำไหลบ่เด้
ห่วยไหมเขาเจ้ายกสะดุ้งไหม
เพิ่นว่าแต่เฮาเอาตะกัวใหญ่ตะกัวใหญ่มาเพิ่นบ่ฮู้เขาสิ
โอ้มันก็มันผสมกับเบ็ด
โอ้ยเอาไปใส่มันก็ปิวตัวตะกัวหน่อยไปแจงน้ำไหล มันก็บ่นิ่งเนาะก็ไปน้ำน้ำ
โอ้แกบอกว่ารู้อยู่ว่าบ้านลุงอยู่บ้านบางเยี่ยม แกบอกอยู่ป้าฝั่งโน้นเดี๋ยวแกก็ไล่ควายผ่านนี่เลยควายแกไป11 ตัว
อ๋ออยู่บ้านวังเยี่ยม
อ๋อมันเรียกควายทั้งขุนทั้งน้าทั้งขุนนะ
เพื่อนบ้านเพื่อนบ้าน
จ้าเพื่อนบ้านมาทักทายก็บอกทำอะไรเนาะหลายคนแท้ เขาจอดของใส่
ต่อไปภายภาคหน้าคนจะเยอะกว่านี้ ไม่ต้องตกใจ ไม่ต้องตกใจ
ให้ เทวดาให้เจ้าที่เขารู้แล้วว่า ต่อไปนี้ก็ ให้ รู้เนาะ ต่อไปตรงนี้ก็จะอาจจะมีคนเยอะกว่านี้เนาะที่เข้ามา ก็เราก็บอกกล่าวแล้วก็บอกเทวดาเจ้าที่ ได้เห็น เจ้าธรณีตัวรับ